โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Toram Online นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเริ่มต้นนะครับผมคลิปเริ่มต้นที่ผมจะ พาเพื่อนๆทุกคนนะครับไป รู้จักกับเมืองโทรัม เมืองของโทรัมเมืองของ <laughs> เมืองโทรัมเมืองโซเฟียนะครับ อีกนิดนึงนะครับผมก็ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าเนี่ย ก็ส่วนแรกนะครับ ส่วนแรกที่เราจะเจอก็คือจุดเกิดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะจะเกิดตรงนี้นะครับก็ผ่าน quest เริ่มต้นมาก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ผ่าน quest นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ไปเจอกับจุดแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือร้านเบตเตอร์เลตนั่นเองนะครับ ก็คือร้านขายของนะครับผมร้านขายของนะครับ ก็ตรงนี้จะสามารถแบบ ขาย item ได้นะครับ ซื้อ item ได้นั่นเองนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนซื้อนะครับ สามารถซื้อ item ก็ตามที่เราศรัทธาอยากซื้อก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการขายของนะครับ ก็เอาของทั่วๆไปนะครับ ที่สามารถ drop ได้จาก monster นะครับ มาขายตรงนี้ได้นะครับตัวนี้จะเป็นการกดเปลี่ยนนะครับ กดเปลี่ยนว่าจะเป็นทั้งหมดนะครับสามารถแบบติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับติ๊กติ๊กติ๊กแบบนี้เลยนะครับผมก็ สามารถเลือกได้เลย custom ได้เลยว่าเราจะขายกี่อันกี่อันนะครับแบบนี้เลยก็กดขายไปนะครับผมก็จะบอกจำนวนเงินมานะครับแบบนี้เลย โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นส่วนขายนะ ส่วนซื้อ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น คลังนะครับ ผมเป็นคลังเก็บของนะครับคลังของเนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นผมมีคลังเยอะๆนะครับ ก็ผม ไม่รู้เรื่องนะครับ ช่วงแรกๆ ก็เผลอแบบเนี่ยไปกดตรงนี้นะครับ ผมเนี่ยมันจ่าย10 orb เลยนะครับ10 orb ใช้10 orb ได้แค่10สล็อตนี่ครับผมก็ ถ้าผมแนะนำนะครับผม10 orb เนี่ยผมแนะนำให้เอามาปลด ข้างในตรงนี้ดีกว่านะครับ10 orb เอามาปลดตรงนี้ดีกว่านะครับคุ้มกว่าเยอะนะครับก็ <laughs> อย่าทำผิดเหมือนผมแล้วกันนะครับ ผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ เตือนไว้ก่อนนะไปเราเปลี่ยนที่กันดีกว่านะครับ เอ้ยแต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อน set orb นี่ครับ จะหาได้จากอีเวนต์นะครับ ไปเปลี่ยนที่กัน ต่อไปนะครับ ที่ต่อไปนะครับ ที่ต่อไปก็จะเป็น ร้านขายของเหมือนกันนี่ครับ ร้านขายของตัวนี้นะครับ ขาย สามารถขาย item ได้ปกติเลยขาย item ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็NPC ตัวนี้นะครับจะขายอัญมณี support board นั่นเองเนาะตามนั้นเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวกันดีกว่า ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นลุงทหารยามนะครับ ลุงทหารยามนะครับ ตรงนี้นะครับ ลุงเขาจะมี challenge นะครับผม ให้กับเรานะครับ ก็คือเป็น challenge dungeon นั่นเองนะครับ ก็สามารถเลือก class level ได้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นของรางวัลอันนี้ก็จะเป็นพวกลำดับอันดับนะครับ แต่จะไม่บอกว่าใครนะครับผมก็ มาท้าทายกันได้นะครับ เก็บเวลานะครับ แล้วก็ไปอวดเพื่อนๆแล้วแต่เลยเนี่ย <laughs> ผมไม่เคยลงหรอกนะครับ ผมก็อาจจะเคยลงไปช่วงแรกๆนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นอีเวนต์นะครับอีเวนต์นะ อีเวนต์ต่างๆ จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปก็เป็นบอร์ดนี่ครับบอร์ด market นะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะฮะ บอร์ด market นะครับ ก็ใช้ในการขายของกับผู้เล่นในตลาดนั่นเองนะครับ ก็ ต่อไปก็ตรงนี้ก็จะเป็นการขายนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นการซื้อนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับบอร์ดใน market อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆนะ ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปร้านตีเหล็กกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ร้านตีเหล็กนะครับมาถึงแล้วนะครับ ร้านตีเหล็กก็จะคุยกับ NPC นะครับ ตรงนี้เลยส่วนแรกนะครับก็จะเป็นการ แปรรูปวัตถุดิบนะครับสามารถกดแปรรูปได้ แบบนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ craft นะครับอันบนสุดก็จะเป็นอีเวนต์นะครับผมที่ จะมีให้เข้ามานะครับ ก็จะเป็นจำกัดเวลา ก็สามารถหามาหา craft ได้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือพวกนี้ก็ นี่ จะเป็นพวกของทั่วไปนะครับ ภายในเกมนั่นเองเนาะก็มาหา craft กันนะครับ ว่าอยาก craft อะไร แบบนี้เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นการถลุงอุปกรณ์นะครับ หรือการตีบวกนั่นเองเนาะตรงนี้ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ต่อไป การ เปลี่ยน รูปร่าง หรือการเสริมนะเสริมอุปกรณ์ ก็เปลี่ยนชุดก่อนเนี่ย โอเคนะครับ ตรงนี้นี่ครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นการทำชุดเบานะครับ ตรงนี้จะเป็นทำชุดหนักนะครับ ก็ความสามารถก็จะขึ้นบอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็คือ 10,000 ปฏินานั่นเองนะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกลับก่อนแล้วกัน โอเค ไปครับ เราเปลี่ยนที่กันดีกว่า โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นร้าน แปรรูปนะครับผม ไม่ใช่ร้านแปรรูป ร้านผสมของนะครับ ตรงนี้จะเป็นการแปรรูปเหมือนเดิมนะแปรรูป เหมือนร้านที่แล้วเลยนะครับ ก็แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นการผสมของนะครับ การผสมของก็ พวกคราฟยาก็คือการคราฟนั่นแหละนะครับ หรือแร่แปรธาตุนั่นเองนะจะมีอย่างต่างๆมากมายนะครับ ก็ส่วนสำคัญก็จะมี ของมีประโยชน์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกสมุดนะครับที่ใช้ในการปรับเปลี่ยนทรงผมที่เราแต่งไปแล้วแล้วเราไม่ชอบนะครับ เราก็สามารถหาดูได้ตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นสมุดนะครับที่ใช้ในการสร้างกิลด์นั่นเองนะครับก็จะมีตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับ ส่วนเมื่อกี้ผมลืมให้ดูเนี่ยมันก็มีบอกเหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ในการปรับเปลี่ยนทรงผมนั่นเอง ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอัญมณีต่างๆ ที่ใช้ในการเปลี่ยนสีผมนะครับ ตัวนี้ผมขอไม่เจาะลึกแล้วกันนะครับ ก็ทุกคนเผื่อแบบ อาจจะไม่ได้ใส่ใจ หรืออาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปร่างหรือความสามารถของอุปกรณ์นั่นเอง รูปร่างหรือรูปทรงของอุปกรณ์นะครับรูปทรงของอุปกรณ์ก็สามารถเลือกรูปทรงได้นะครับว่าจะเอารูปทรงตรงไหนนะครับตรงนี้เลย แล้วก็พอเลือกรูปทรงมาแล้วใช่ไหมแล้วกดต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนสี ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกความสามารถนะครับ ส่วนถ้าทำในร้านนะครับจะเสียเงินหรือเสีย stamina นั่นเองเห็นไหม เดี๋ยวผมจะ แยกไปทำคลิป ตัว blacksmith หรือตัวช่างอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องสมุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน โอเคครับ ก็เจอลิลูลูนะครับ เป็น บาดาลักนะครับ เธอจะขาย skill ให้กับเรานะครับ ก็คือการเรียนรู้ skill นั่นเองนะครับ การเรียนรู้ skill ก็ต้องใช้เงินเหมือนกันเนาะ ก็มันจะมีคลาสต่างๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น skill หลักนะตามคลาส ตรงนี้ก็จะเป็น skill เสริมนะครับผม skill เสริมก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเราให้มาเลือกดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็น skill สนับสนุน ผมส่วนมันไม่มีเพราะว่าผมซื้อไปหมดแล้ว สุดท้ายนะครับก็จะเป็นพวก skill อื่นๆนะครับ skill อื่นๆก็จะเป็นพวก skill ช่างนะครับ skill เลื่อยแปรธาตุหรือ skill จับสัตว์นั่นเองนะ ก็ มาเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้ตรงนี้นะ ส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายจะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ NPC ย้อน quest นั่นเองนะครับผมNPC ย้อน quest มีความสามารถยังไง ก็คือเราต้องมีสมุดก่อนนะ แล้วก็สามารถเลือกบทที่ต้องการย้อนได้เลยนะครับ เพื่อไปเล่นบทเล่น quest อีกครั้งหนึ่งเพื่อรับ EXP นั่นเองนะฮะก็สมุดหน้าตาสมุดจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลย บันทึกเรื่องผจญภัยนะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ก็โอเคครับเป็นไงกันบ้างนะครับ ก็แนะนำส่วนต่างๆคร่าวๆไปแล้วครับ เบื้องต้นสำหรับ เมืองโซเฟียนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ ให้คลิปด้วยนะครับ ผมขอแค่นั้นแหละนะครับบ๊ายบายนะ